สวัสดีค่ะ ฝึกภาษาไทยวันนี้เราจะทบทวนประโยค 8 ประโยค จากคำศัพท์ 4 คำ ได้แก่ ผิด ถูกต้อง ยาก ง่าย ผิด ถูกต้อง ยาก ง่าย ผิด ถูกต้อง ยาก ง่าย มาดูประโยคกันนะคะ 1. คุณทำผิดอีกแล้ว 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 2. ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษนะครับ ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษนะครับ ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษนะครับ 3. คุณพูดถูกต้องแล้วครับ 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 4. ตรงนี้ผิดนะครับ คุณควรทำให้ถูกต้อง ตรงนี้ผิดนะครับ คุณควรทำให้ถูกต้อง ตรงนี้ผิดนะครับ คุณควรทำให้ถูกต้อง 5. ภาษาไทยเรียนยาก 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 6. ภาษาไทยเข้าใจยาก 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 7 ภาษาไทยง่ายมาก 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 8 มันทำง่าย ผมจะทำให้คุณดู มันทำง่ายมาก ผมจะทำให้คุณดู มันทำง่ายมาก ผมจะทำให้คุณดู คุณชอบไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ